สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Path of Exile 2 ผมจะคุยเจาะไปที่ skill หนึ่งนะครับ เป็น skill ของสายไฟ Sorcerer ชื่อว่ากระหน่ำเปลวเพลิง skill กระหน่ำเปลวเพลิงเนี่ยพอเราได้มา เราก็จะบอกตัวเองว่ามันก็จะดีนะ แต่ว่า มันใช้งานยาก เนี่ย เราต้องเสกไฟออกมา 6 ดวงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ดวง โอเค 7 ดวง ทีนี้พอเราเสก7ดวงปั๊บ แล้วเราปล่อยอ่ะ มันก็จะยิงออกไป ตัวเนี้ยที่มันดีก็คือมัน auto ล็อกเป้าครับ แล้วก็ยิงออกไปทำให้เราสามารถร่าย skill อื่นได้ด้วย เพียงแต่ว่าในการต่อสู้เนี่ย ใครมันจะไปเสียเวลาร่ายวะ เอาเวลาไปยิงดีกว่าไหม นะครับ ดังนั้น ชัวร์อยู่แล้วว่า skill เนี้ยมันต้องได้รับการแต่ง หมายถึงมีการโมมันใหม่ให้มันดีนะครับ ดังนั้นเราสามารถโมมันได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยด้วยหิน 2 ก้อนนี้ กด G เข้าไปครับ นี่ Scatter Shot ครับ กับ Chain นะความพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้อะไรเลยนะเรากดหิน skill หยาบแล้วก็มาดูที่วิญญาณเกรี้ยวกราดเนี่ย เราจะไม่เจอนะครับ เราจะไม่เจอไอ้ skill พวกนี้เลย เพราะว่าจากคำแนะนำคือหินพวกนี้เนี่ย มันจะไม่แนะนำให้ใส่ของพวกนี้นะครับ เราต้องไปหาดูจากหินทุกชนิด แล้วก็ดูความเป็นไปได้ในการใช้ ซึ่ง ตัวที่ผมเลือกมาใช้เนี่ย ก็จะเป็นเลือก chain ตัวนี้ครับ ก็คือ เวลายิงไปแล้วมันจะชิ่ง ชิ่งชิ่งหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วเวลามันชิ่งเนี่ยมันดีมากเลยคือมันล็อกเป้าเองถ้าศัตรูมีเยอะมันก็ชิ่งไปหลายเป้าครับ ขอให้เป้าแรกโดน อย่างที่สองก็จะเป็นตัว สายธนูเหมือนกันอะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ ความเสียหายมันลดลง 20%ครับ แต่ว่า มันเพิ่ม projectile 2ลูก ในความเป็นจริงก่อนที่ผมจะเลือกตัวนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าตอนมันปล่อยฟิวๆออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็น3แฉก คราวนี้มันคงจะละลานตา ปรากฏว่าไม่ใช่ พอใส่ปุ๊บ เวลาที่เรา สะบัดมือเพื่อ summon ตัวไฟออกมาเนี่ย จาก 1 ดวงมันจะกลายเป็น 3 ดวงครับทำให้เราเสียเวลา summon แค่ 2 ที 1 2 ฟึบแล้วปล่อยได้เลย นะครับเดี๋ยวดูนี้ เราจะใส่ลงไป 1 เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมสะบัดมือดู ไหมครับ 3นะ คราวนี้มันก็เป็น skill ที่น่าใช้แล้ว เพราะว่าเราใช้เวลาสะบัด 2 ที มันกินเวลาแค่ 0.5 วินาที ถ้ากินเวลาแค่นี้ มันสามารถนำไปใช้งานจริงได้ครับ แล้วจนถึงตอนนี้ผมเล่นมาเลเวล จะ 40 ละ มันก็ยังเป็น skill ขั้นต้นที่ใช้งานได้ดีมากๆอยู่ครับ ทีนี้พอเราติดตั้งชิ่งนะครับ chain ตัวนี้ชิ่งเข้าไป มันก็สามารถชิ่งกับเป้าอื่นๆได้
Solarite flame!
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ เล่นใหม่ รีบทำเลยสำหรับกระหน่ำเปลวเพลิงมันเป็น skill ที่ใช้ดีมากครับ ถ้าต้นเกมเราแต่งอย่างนี้นะโอ้โหผมว่าผ่านบอสผ่านอะไรสบายเลยต้นเกมผมยังแต่งไม่เป็นครับ <laughs> เลยแบบมันค่อนข้างกากมากเลยสำหรับผมตอนต้นเกมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเพิ่ม slot skill เป็น3สล็อตเอาหินนี้นะ Jeweler Orb ขั้นต่ำครับมันจะทำให้ skill ที่มันมี2รูอะกลายเป็น3รูได้ ใช้เฉพาะ2กลายเป็น3นะอันนี้ผมทำแล้วเนี่ย3รู2อันนะครับตัวนี้ โอเคงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ